ผู้ชมไปดูเหตุการณ์ระหว่างคนกับช้างกันหน่อย แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะครับ เพราะว่าที่จังหวัดนครราชสีมาผู้ว่าราชการเนี่ยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ ช้างป่าทำร้ายนักท่องเที่ยวเสียชีวิตนะครับ จุดนี้เนี่ยมีการสั่งปิดลานกางเต็นท์คลองปลากั้งชั่วคราวแล้ว แล้วก็บอกว่าจะมีการยกระดับมาตรการความปลอดภัยในพื้นที่ด้วยครับ นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เมื่อวานนี้ท่านลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุที่เกิดเหตุการณ์ช้างป่า ไปทำร้ายนักท่องเที่ยวชายเสียชีวิต 1 คน ที่ลานกางเต็นท์บริเวณหน่วยอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ บ้านคลองปลากั้งหมู่ 16 ตำบลวังหมี อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้มีการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และก็สั่งการให้ดำเนินการตามขั้นตอนเพื่อช่วยเหลือเยียวยานักท่องเที่ยวที่เสียชีวิต พร้อมทั้งออกคำสั่งเร่งด่วนเพื่อป้องกันเหตุซ้ำ โดยได้มีการประกาศปิดพื้นที่กางเต็นท์บริเวณลานกางเต็นท์บ้านคลองปลากั้งเป็นการชั่วคราว จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายนะครับ รวมทั้งมีการปรับรูปแบบการท่องเที่ยว ซึ่งนักท่องเที่ยวยังสามารถเดินทางเข้าชมธรรมชาติในพื้นที่ได้แบบชั่วคราว และต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด อีกทั้งยังให้มีการเสริมกำลังลาดตระเวน เพิ่มการสนับสนุนชุดผลักดันสัตว์ป่า และชุดลาดตระเวนหมู่บ้าน เพื่อเป็นการเฝ้าระวังความเคลื่อนไหวของช้างป่าในพื้นที่อย่างใกล้ชิด เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยว และเป็นการป้องกันการเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำขึ้นอีกครับ